ตรงนี้สหรัฐต้องการชิงความเป็นผู้นำนะครับ ก็ต้องการให้ของในประเทศเนี่ยมันแพงแล้วก็ดึงการผลิตหลายๆอย่างกลับไปที่บ้านนะครับ ทุกประเทศในโลกเนี่ยต้องยอมมาซีโรราบให้กับสหรัฐอเมริกาด้วยการที่จะเข้ามาขอเจรจา แล้วก็อาจจะมีการเสนอเงื่อนไขในหลายๆเรื่องนะฮะที่ไม่ใช่เงื่อนไขทางด้านการค้า เขาเรียกว่าจักรพรรดิกำลังจะสูญเสียอำนาจอะแล้วก็ต้องพยายามให้ในอาณานิคมต่างๆเนี่ยนะครับมาเขาเรียกว่าตรวจกำลังว่าอาณานิคมไหนยังคงซื่อสัตย์ต่อจักรพรรดิจาก Emperor อยู่ก็ต้องทำด้วยวิธีการนี้ครับ ข้อห้ามข้อเดียวเลยนะฮะคุณคุณกีตาร์ว่าอเมริกาต้องไม่เข้าสู่สงครามเร็วจนเกินไป ถ้าอเมริกาเข้าสู่สงครามเร็วเกินไปเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่อเมริกาจะเสี่ยงเข้าสู่ Great Depression นะครับ
เหตุการณ์จะเลวร้ายไปอีกนานแค่ไหนจุดที่เลวร้ายที่สุดมันจะอยู่ตรงไหนแล้วมันจะดีขึ้นเมื่อไหร่คะ
มันจะสิ้นสุดทุกอย่างจนหลังจบสงครามโลกครั้งที่สามครับ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ เราคุยกันเรื่องของฉากที่หนึ่งนะคะ มิติที่หนึ่งเรื่องของวิกฤตทางสงครามในการทหารการสู้รบภูมิรัฐศาสตร์ไปแล้วนะคะ
อือฮึ
ขออนุญาตเชื่อมโยงมาถึงอีกจุดหนึ่งที่เป็นวิกฤตเรื่องภาพเศรษฐกิจนะคะ คุณทรัมป์เข้ามาในวันที่สองเมษายนเขาประกาศภาษีตอบโต้นะคะ ตอนนั้นเราคุยกับอาจารย์ไปสักประมาณหลายเดือนแล้วล่ะนะคะ แล้วภาพมันก็ดูเป็นภาพที่ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าจะมีการทำสงครามตั้งกำแพงภาษีกันระดับที่สูงที่สุดในรอบร้อยปี แต่หลังจากนั้นเขาก็ชะลอออกไป และหลังจากนั้นจนมาถึงวันนี้พอดีเลยค่ะอาจารย์ เขาก็มีการลงนามดีลหรือว่าข้อตกลงกับจีนนะคะ จนกระทั่งทำให้ดูเหมือนว่าสงครามการค้าก็จะสงบก็จะพักยกเหมือนกันนะคะ อาจารย์ทวีสุขอ่านเกมสงครามการค้าของสหรัฐยังไงบ้างคะ
ตรงนี้สหรัฐต้องการชิงความเป็นผู้นำนะครับ แล้วก็แล้วก็ต้องการให้ให้ของในประเทศเนี่ยมันแพงแล้วก็ดึงดึงการผลิตหลายๆอย่างกลับไปที่บ้านนะครับ แล้วก็พยายามทำให้ ทุกประเทศในโลกเนี่ยต้องยอมมาซีโรราบให้กับสหรัฐอเมริกาด้วยการที่จะเข้ามาขอเจรจา แล้วก็อาจจะมีการเสนอเงื่อนไขในหลายๆเรื่องนะฮะที่ไม่ใช่เงื่อนไขทางด้านการค้านะครับ อย่างเช่นการซื้อขายอาวุธในเรื่องของการตั้งฐานทัพในเรื่องของการส่งประชากรเข้าไปนะฮะเข้าเข้าไปเป็นพิเศษนะฮะแบบพิเศษพิเศษแต่เข้าไปก็คือก็คือก่อนจะเกิดสงครามเนี่ยเขามักจะส่งกองกำลังทหารเข้าไปแฝงอยู่ในแต่ละประเทศอยู่แล้วนะครับ อาจจะมีดีลอะไรพวกนี้อยู่ในในตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ แล้วก็การดีลพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราพวกเราอยู่ข้างนอกไม่มีวันรู้เขาก็จะบอกว่าเจรจาการค้าจบแล้วแต่คำถามจบอะไรบ้าง นะครับเราก็เห็นหนึ่ง สองแต่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดบางทีเราเราไม่ได้มีโอกาสเห็นตรงนั้นนะครับเลยซึ่งซึ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันมันก็เป็นความลับอยู่ตรงนั้นด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้นี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะฮะที่คุณทรัมป์เขาต้องการให้ทั้งโลกไปศิโรราบต่อเขาเพื่อที่จะทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยยังคงก่อหนี้ต่อไปได้นะครับทำให้ยังเกิดการรีไซเคิลเงินต่อไปได้ดังนั้นดังนั้นตรงนี้เนี่ยมันมันอาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ ที่ตัวทรัมป์เองเนี่ยอาจจะชนะในโอกาสตรงนี้ในการที่ทั้งโลกยังต้องยอมให้อเมริกาเนี่ยรีไซเคิลเงินอยู่นะครับแล้วก็เขาโจมตีไปโดยตรงว่าใครที่ทำธุรกรรมกับบริกเนี่ยก็จะกลายเป็นประเทศที่จะโดน sanction จะโดนเพิ่ม tariff จะโดนอะไรต่างๆนะครับแต่สรุปว่าคนที่อยู่ในผู้นำบริกจริงๆตอนนี้กลายเป็นรัสเซียจีนอิหร่านนะครับมีปากีสถานมีอะไรพวกนี้เข้ามานะครับซึ่งอินเดียก็ลูกผีลูกคนว่าจะเข้าไปทางไหนนะครับอันนั้นก็ตัดออกไปแต่ถ้าบราซิลเนี่ยเปลี่ยนผู้นำก็อาจจะมีการเปลี่ยนทัศนคติก็ได้แต่ถ้าหากยังเป็นผู้นำท่านนี้อยู่บราซิลก็อาจจะต้องร่วมบริกนะครับอันนี้อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่มันเป็นการเขาเรียกว่า จักรพรรดิกำลังจะสูญเสียอำนาจอ่ะแล้วก็ต้องพยายามให้ในอาณา นิคมต่างๆเนี่ยนะครับมาเขาเรียกว่าตรวจกำลังว่าอาณานิคมไหนยังคงซื่อสัตย์ต่อต่อจักรพรรดิจาก Emperor อยู่นะครับก็ก็ต้องทำด้วยวิธีการนี้ครับ
แล้วดูท่าทางว่าคุณทรัมป์จะต้านทานการ อ่อนกำลังลงหรือว่า อำนาจที่ถดถอยลงได้สำเร็จไหมคะอาจารย์คะเขาบอกว่าเขาจะ make America great again ถ้าเก็บภาษีกับทั้งโลกได้เขาก็จะได้เงินภาษีเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ยังดึงอุตสาหกรรมกลับไปที่สหรัฐจ้างงานก็ได้มากขึ้นดึงเงินลงทุนกลับเข้าไปอีกนะคะว่าเงื่อนไขต่างๆที่อาจารย์พูดถึงอีกว่าเขาสามารถที่จะดึงผลประโยชน์ต่างๆมากมายเลยนะคะมันอาจจะยับยั้งการอ่อนแอหรือว่าการล่มสลายของอเมริกาจากปัญหาเรื่องของหนี้สินก็เป็นไปได้
ครับ ปัญหาของอเมริกามีอยู่เรื่องเดียวอะครับตอนนี้ก็คือเวลา ก็คือถ้ายิ่งยื้อเวลานานออกไปเนี่ยมันจะทำให้ สิ่งที่คุณทรัมป์คาดว่าจะชนะเนี่ยมันไม่ชนะ งั้นเราจะสังเกตนะครับว่าญี่ปุ่นส่งมาซาโยชิซันเข้าไป แล้วมาซาโยชิซันบอกว่าจะลงทุนสร้าง smart city ในอเมริกามูลค่าลงทุนหนึ่งล้านล้านเหรียญนะครับแล้วก็หลายๆเจ้านะฮะญี่ปุ่นก็ไปสร้าง รถยนต์ตรงนั้นนะครับบริษัทรถยนต์ก็ไปขยายเพราะว่าคุณทรัมป์ไม่ไม่สนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้านะฮะก็เป็นเหตุผลที่แตกหักกับคุณอีลอนมัสก์ไปซึ่งซึ่งน่าเสียดายถ้าอีลอนมัสก์ยังอยู่อเมริกาจะได้ประโยชน์อะไรมากกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับแล้วก็หลายประเทศก็พยายามที่จะรู้ทันก็คือพยายามที่จะไปเปิดโรงงานในในอเมริกานะครับเพื่อจะให้เกิดการสร้างงานซึ่งก็เข้าทางคุณทรัมป์แล้วก็ แล้วก็ประเทศอาณานิคมต่างๆเนี่ยก็ก็ทำทำในสถานการณ์ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเข้าเข้าไปในรูปแบบการค้าที่เข้าไปสร้างโรงงานเข้าไปสร้างงานในในสหรัฐอเมริกาเองซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จแต่ทีนี้ว่าจะทันไหมนะครับกับการที่จะก่อหนี้และนี่ก็คือเหตุผลหนึ่งเลยนะที่ว่าคุณทรัมป์ไม่ได้หลงกลเนทันยาฮูในการในการเข้าสู่สงครามกับอิหร่านโดยตรงเพราะว่าอเมริกาไม่ได้พร้อมสำหรับการเข้าสู่สงครามถ้าจะมองในแง่ของเศรษฐกิจนะครับยกเว้นตลาดหุ้นนะฮะที่ใช้ NVIDIA ในการค้ำหุ้นทั้งตลาดอยู่นะครับ
ค่ะ ทีนี้ฝั่งของ การก่อนหนี้นะคะ คุณทรัมป์เนี่ยก็มาพร้อมกับ One Big Beautiful Bill ค่ะอาจารย์ ยังมีกฎหมายที่จะลดภาษีนิติบุคคล แล้วก็ไปลดภาษีของบุคคลธรรมดานะคะ ดูเหมือนว่าจะก่อหนี้เพิ่มด้วยนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ trillion ในอนาคตนะคะ หนี้จาก สามสิบหก สามสิบเจ็ด ล้านล้านเนี่ย มันจะขึ้นไประดับประมาณ สี่สิบ ล้านล้านนะคะ เขาจะไหวไหมคะอาจารย์คะ
ก็มันอยู่ที่ว่าตรงนี้เนี่ยเฟดจะลดดอกเบี้ยไหมแต่เฟดเนี่ยลดดอกเบี้ยไม่ได้นะครับเพราะว่า ถ้าดอกเบี้ยลงต่ำกว่านี้เนี่ยมันจะไม่มีคนที่จะเข้ามา ลงทุนในพันธบัตรสหรัฐอเมริกา เอ่อเมื่อสักประมาณ สามสี่ สัปดาห์ก่อนนะถ้าถ้าคุณกีตาร์จำได้มันจะมีการประมูลพันธบัตรสหรัฐอเมริกาปรากฏว่ากระทรวงการคลังสหรัฐเองเนี่ยจะต้องเข้าไปร่วมประมูลด้วย อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญนะครับในการซื้อพันธบัตรของตัวเองในการ roll over แสดงว่าตอนนี้ demand ในการที่จะซื้อพันธบัตรสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยค่อนข้างลดน้อยลงดังนั้นตรงนี้แหละจึงเป็นคำถามใหญ่ว่าถ้าจะขึ้นไปถึง สี่สิบ ล้านล้านเนี่ยมันจะมีคนที่จะเข้ามาซื้อพันธบัตรไหมก็คือเป็นเหตุผลที่ทำไมเฟดไม่ลดดอกเบี้ยแต่ถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ยขึ้นไปอีกนะฮะจากสถานการณ์เงินเฟ้อที่เกิดจาก tariff ตรงนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นเหตุผลที่ ทั่วโลกอาจจะมีการไม่ซื้อพันธบัตรอเมริกาหรือไม่รีไซเคิลพันธบัตรอเมริกาเพราะว่าไม่เชื่อในความสามารถของกระทรวงการคลังนะฮะเพราะว่าสังเกตว่าคุณทรัมป์จะต้องเก็บภาษีเพิ่มให้ได้เพื่อที่จะเอาไปเพิ่มในการจ่ายดอกเบี้ยนะครับไม่งั้นเนี่ยตอนนี้เราจ่ายดอกเบี้ยอยู่ประมาณหนึ่งในสามของของงบประมาณน่ะถ้าสมมุติมันขึ้นมาเป็นหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งนะฮะก็ว่าประมาณครึ่งหนึ่งของงบประมาณเนี่ยคนจะเริ่มไม่ไว้ใจพันธบัตรอเมริกามากยิ่งขึ้นนะครับตรงนั้นจะกลายเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อสหรัฐอเมริกาครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จุดตรงนี้อย่างที่ที่เรียนว่า มันอยู่ที่ อเมริกาแข่งกับเวลาอยู่นะฮะด้วยการที่จะสร้างงานใหม่ที่จะเกิดขึ้นว่ามันมันมันจะทำได้รวดเร็วแค่ไหนแต่การสร้างโรงงานนะครับมันไม่เหมือนเกษตรตลาดหุ้นเกษตรตลาดหุ้นมันอัดเงินเข้าไปปุ๊บหุ้นมันขึ้นปั๊บเลยใช่ไหมแต่ว่าการสร้างกระบวนการสร้างโรงงานสร้างอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องต้องใช้เวลานะครับตรงตรงนี้ก็ ก็เป็นเป็นเรื่องที่ต้องแข่งกันแล้วนั่นก็คือเป็นเหตุผลใหญ่ด้วยที่สหรัฐอเมริกายังไม่ยอมที่จะเข้าสู่สมรภูมิโดยตรงนะครับ
ค่ะ ซึ่งสัญญาณเตือนก็มาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ อาจารย์ที่จริงๆอาจารย์ก็เคยบอกเอาไว้ตั้งแต่ช่วงต้นปีว่าให้ระวัง bond shock ให้ระมัดระวังเรื่องของปัญหาหนี้อเมริกานะคะ
อืม
ปรากฏว่า บอนด์ก็พุ่งขึ้นมาจริงๆนะคะ ด้วยความกลัวตั้งแต่เรื่องของปัญหาหนี้เรื่องของปัญหาที่อาจจะมาจากเรื่องของการตั้งกำแพงภาษีนะคะ แล้วก็มาเจอซ้ำจาก Moody's อีกนะคะ ที่มาหั่นเครดิตอเมริกาช่วงหลังจากนั้นนะคะ เกิดธีมในปีนี้ที่เราเรียกกันว่า Sell America ขายทั้งหุ้นขายทั้งบอนด์ขายทั้งดอลลาร์ ดอลลาร์หลุดร้อยตอนนี้ยังไม่กลับมาเลยนะคะ คืออาการนี้เนี่ยมันดูเห็นชัดเจนมากขึ้นแล้วหรือยังคะสำหรับ de-dollarization การอ่อนค่าการเสื่อมถอยของเงินดอลลาร์ แล้วก็สินทรัพย์ในตระกูลของอเมริกา
มันมันมีสองสอง step กับตัวดอลลาร์นะครับคุณกีตาร์ step แรกเลยคือราคาทองคำมันวิ่งขึ้น ราคาทองคำที่วิ่งขึ้นรุนแรงมากเลยเนี่ยกลายเป็นทำให้ค่าเงินทั้งโลกมันอ่อนค่าลงเพราะเราต้องใช้เงินเยอะขึ้นในการซื้อทองคำใช่ไหมครับในขณะที่ทองคำอยู่เท่าเดิมแต่เราต้องใช้เงินในการเยอะขึ้นเพื่อเข้าไปซื้อทองคำ แต่พอหลังจากในช่วงของสงคราม อิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยปรากฏว่าค่าเงินดอลลาร์อ่อน อ่อนลงเมื่อเทียบกับสกุลเงินอื่นๆซึ่งซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ย ค่าเงินทั้งโลกเมื่อเทียบกับทองคำเนี่ยมันอ่อนลงพร้อมกันถูกไหมครับมันอ่อนลงพร้อมกันก็คือราคาทองคำแพงขึ้น แต่พอในช่วงสงครามของของอิหร่านกับกับอิสราเอลเนี่ย ค่าเงินทั่วโลกเนี่ยกลับแข็งค่าขึ้นโดยที่ดอลลาร์สหรัฐอ่อนตัวลงแล้วก็แล้วก็ตัว bond yield ก็เริ่มปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะฮะโดยเฉลี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยอยู่ที่สี่กว่าๆเนี่ยนะครับ อันนี้แหละมันมันมันเป็นสัญญาณที่ผิดปกติในตลาดการเงินนะครับทั้งทั้งที่ดูตลาดหุ้นมันน่าจะดูน่าเชื่อถือได้นะครับแต่ลองไปดูว่าตอนนี้กลายเป็นว่าหุ้น NVIDIA กลายเป็นตัวค้ำตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเอ่อเอ่อ NVIDIA Amazon Microsoft Facebook อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับยังเป็นตัวค้ำอยู่แต่โดยภาพรวมแล้วหลายๆหลายๆกิจการเนี่ยได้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 ปรับตัวลดลงนะครับไปไปพอสมควรแต่โชคดีที่ว่าหุ้น สี่ห้า ตัวเนี้ยมันมันมันสามารถยังค้ำยันให้ เอส แอนด์ พี ขึ้นมา all time high ได้มีถ้าลองไปดูอย่างเช่น หุ้นที่เป็นกลุ่ม Luxury อ่ะ นะครับกลุ่มกลุ่ม Luxury เลยเนี่ยตอนนี้ราคาราคากลุ่ม Luxury นี่ลงมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ แสดงว่ากำลังซื้อในขนาดกลุ่ม Luxury เนี่ยมันตกลงไปเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นหุ้นกลุ่ม แอล วี เอ็ม เอช Kering อะไรพวกนี้นะครับกลุ่ม Consumer เนี่ยมันจะเป็นกลุ่มของคนส่วนใหญ่ นะฮะอันนี้ไม่ไม่ต้องพูดในกลุ่มของของเทคห้าตัวนะครับเพราะว่าอันนั้นมันกินรวบอยู่แล้วทั้งทั้งโลกแล้วเขามีรายได้จากทั้งโลกนะครับโดยเฉพาะ Facebook ก็จะมีรายได้จากประเทศไทยเยอะเยอะมากเนี่ยนะครับจากไอ้พวกเว็บต่างๆเนี่ยนะครับที่ไปจ่ายในการยิง
ค่ะ
ad เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ไอ้ตรงนี้แหละมันก็ มันก็ให้ไปดูในโครงสร้างจริงๆแล้วผมก็ไปดูในอเมริกามาจากที่ไปรอบล่าสุดเนี่ยมันก็ก็เหงานะครับแล้วก็การเดินทางของผู้คนก็ลดน้อยลงนะครับแล้วก็ไม่ได้คึกคักผู้คนก็ก็มันมันเป็นเมืองเหงาๆอะฮะไป เที่ยวในสถานที่ช้อปปิ้งในอะไรต่างๆอย่างเงี้ยหลายๆที่ก็ก็เงียบเงียบกว่าคราวที่แล้วอีกนะร้านที่ผมไปกินคราวที่แล้วนี่คนเต็มนะครับผ่านมาหกเดือนเนี่ยปรากฏว่ากลายเป็นแบบเอ่อร้านหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้อะไรเงี้ยนะครับซึ่งตอนนั้นยังขายดีอยู่เลยซึ่งซึ่งตรงนี้แหละมันมันก็เลยกลายเป็นว่าในสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยตัวคอน sumer หลักๆเนี่ยมันมันลดลงแต่ตัวที่ยังค้ำยันอยู่ได้ยังยังเป็นหุ้นอยู่ไม่กี่ตัวครับ
ค่ะ ดังนั้นคือถ้ามองอนาคตของอเมริกานะคะ ผ่านทางทั้งเศรษฐกิจ ผ่านทั้งบอนด์ผ่านทั้งดอลลาร์นะคะ มุมมองของอาจารย์นะคะ อาจจะเริ่มจากที่สภาพของเศรษฐกิจก่อนนะคะ จากที่เราเจอกันรอบที่แล้ว อาจารย์เตือนบอกว่าต้องให้ระมัดระวังนะคะ ทั้งเรื่องภาวะที่ อาจจะรุนแรงกว่า recession นะคะ อาจจะถึงขั้น depression นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางฝั่งอเมริกา แบงก์ชาติของเขาเขาก็กลัวภาวะที่เรียกว่า stagflation นะคะ เงินเฟ้อสูงแล้วก็เศรษฐกิจชะลอตัวนะคะ
ครับ
อาจารย์ทวีสุขมองทิศทางของเศรษฐกิจอเมริกาจะมีความเสี่ยงขนาดไหนคะ ถดถอยหรือว่า stagflation หรือถึงขั้น Great Depression
ผม ผมคิดว่าใน step แรกในในช่วงเนี้ยอาจจะเข้าสู่ stagflation อ่อนๆก่อน คือคือของแพงแต่กำลังซื้อคนลดลงนะฮะงั้นคุณอาจจะบอกว่าคนคนไม่เดินห้างไปซื้อของออนไลน์ไหมแต่เราก็ดูจากออนไลน์มันก็ไม่ได้ ไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะฮะโดยโดยเฉพาะพวกหุ้นทั้งหลายเนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ตรงตรงนี้ครับมันมัน มันมีความอ่อนๆแต่ต้องมีโจทย์อยู่ข้อห้ามข้อเดียวเลยนะฮะคุณคุณกีตาร์ว่าอเมริกาต้องไม่เข้าสู่สงคราม เร็วจนเกินไป ถ้าอเมริกาเข้าสู่สงครามเร็วเกินไปเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่อเมริกาจะเสี่ยงเข้าสู่ Great Depression นะครับเพราะตอนนี้เองเนี่ยคุณคุณทรัมป์ใช้วิธีเป็นเซลแมนขายของราคาแพง แล้วก็ไปสุมไฟเพื่อให้ตัวเองขายอาวุธสงครามขายอะไรได้แล้วก็พยายามดึงความทันสมัยที่สุดในโลกเนี่ยให้ยังคงอยู่ในอเมริกาอยู่ให้ได้นะครับด้วยการสกัดกั้นเรื่อง chipset เรื่องอะไรเนี่ยซึ่งซึ่งคุณ ซี อี โอ ของ NVIDIA ก็มาส่ายหัวอยู่ใช่ไหมครับว่าการที่ไม่มีจีนเนี่ยทำให้เขาแบบไม่มีการ เขาเรียก train ตัว เอ ไอ แล้วก็เรื่องของการสร้าง Architecture ของ chipset เนี่ยมันไม่พัฒนาเท่าที่ควรเท่าเท่าที่กับเขายังทำอยู่กับฝ่ายฝ่ายจีนดังนั้นตรงนี้แหละแล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือตัว หัวเว่ยเองก็ก็ก็ทำในระดับ ห้า นาโนขึ้นมา ซึ่งมีประสิทธิภาพ สาม นาโนได้เนี่ยนะครับ แล้วก็เริ่มที่จะมีเครื่องในการผลิตของตัวเองเนี่ยเพิ่มขึ้นมา ถ้ายังไงคุณกีตาร์ลองไปดูผลของบริษัท สเมก เอส เอ็ม ไอ ซี เนี่ยนะครับขึ้นมาอย่างโดดเด่นมาก เพราะว่าหัวเว่ยเขาดีไซน์ให้ สเปก เนี่ยเป็นคนออกแบบ แล้วก็ยังมีบริษัทชิปเซ็ตนะครับที่ยังไม่ได้อยู่ในตลาดหุ้นในจีนเนี่ยอีก สองสาม บริษัทเนี่ยก็เริ่มโดดเด่นขึ้นมามากพอสมควรเหมือนกัน ซึ่งในระยะ สามสี่ ปีนี้ผมคิดว่ามันมีความเสี่ยงที่ว่าสหรัฐอเมริกาอาจจะสูญเสียความเป็นผู้นำได้นะครับ เพราะว่าเพราะว่าการเรียนรู้ของของ เอ ไอ ในจีนเนี่ยค่อนข้างจะนั่นมากกว่านะฮะที่ที่ที่จะมีระบบที่ที่ดีกว่าขึ้นมาในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นในในการแย่งเพื่อที่จะเป็นผู้ชนะในอุตสาหกรรมเพื่อที่เข้าสู่ยุคควอนตัมเนี่ยมันจะเข้มข้นมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆอะครับ
แต่คือถ้าเกิด อเมริกา Great Depression เนี่ยทั้งโลกก็จะต้องได้รับผลกระทบรุนแรงหรือเปล่าคะอาจารย์นั่นคือเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็มีความเชื่อมโยงอย่างมากเลยกับเม็ดเงินการลงทุนในทั่วโลกเลยค่ะอาจารย์
ก็ต้องยอมรับนะครับว่าว่ามันมันจะมีผลกระทบที่รุนแรงมาก เพราะว่า ยู เอส ดอลลาร์เป็นทุนสำรองของทั้งโลกนะครับ แล้วก็แล้วก็เหตุนี้แหละมันก็จึงเป็นเหตุผลที่ว่าราคาทองคำมันถึงขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับแล้วก็ แล้วก็ต้องใช้คำว่าเพิ่งเริ่มขึ้นด้วยนะครับเพิ่งเริ่มขึ้นน่าจะมีการปรับฐานในในช่วงนี้ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมันเบาๆเรื่องของอิหร่านกับอิสราเอลไป แต่จะเห็นได้ว่าความเปราะบางทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยซึ่งผมคิดว่า ใน ในเดือนเจ็ดเป็นต้นไปเนี่ยการทรุดตัวเศรษฐกิจของโลกเนี่ยจะค่อนข้างรุนแรงมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในปีหน้าก็จะมากขึ้นมากกว่าปีนี้นะครับ อย่างตอนนี้คุณกีตาร์จะสังเกตได้ว่าพวกบริษัทเนี่ยก็จะหมุนเงินยังพอเลี้ยงคนงานได้นะครับ แต่ปีหน้าเนี่ยหลังจากเดือนเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ยมันจะเริ่มเห็นความจริงว่าเจ้าของกิจการส่วนใหญ่จะเริ่มหมุนเงินเพื่อเลี้ยงคนงานไม่ได้แล้ว นะครับ ดังนั้นมันมีอยู่ สองสาม ทางเลือกก็คือลดเงินเดือนลงนะครับ หรือเอาคนงานออก หรือไม่ก็สุดท้ายก็คือเกิดการปิดกิจการเกิดขึ้นนะครับ ตรงเนี้ย สภาพคล่องในระบบโลกเนี่ยมันมันมันฝืดขัดแย่ละ คือถ้าผมพูดเรื่องนี้สักปีที่แล้วคนคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยอาจารย์มองโลกแง่ร้ายเกินไปหรือเปล่า แต่ตอนนี้ผมคิดว่าทุกคนประสบปัญหาแล้ว แล้วก็แล้วก็เพียงแค่เป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาสภาพคล่องในระบบด้วยนะครับ
จุดเริ่มต้นณตอนนี้ หลายๆคนบอกว่าตอนนี้ก็หนักหนาสาหัสมากแล้วนะคะอาจารย์คะในมุมของอาจารย์เนี่ย เหตุการณ์จะเลวร้ายไปอีกนานแค่ไหนจุดที่เลวร้ายที่สุดมันจะอยู่ตรงไหนและมันจะดีขึ้นเมื่อไหร่คะอาจารย์
มันจะสิ้นสุดทุกอย่างจนหลังจบสงครามโลกครั้งที่สามครับ
ซึ่งตอนนี้นับว่าเริ่มหรือยังคะอาจารย์คะ
มันมันเริ่มมาตั้งแต่ที่รัสเซียบุกยูเครนแล้วล่ะครับ เพียงแต่ว่ามันมันไม่ได้กระจายไปทั่วโลก แต่จุดที่ฟูลสมบูรณ์แบบจริงๆเลยก็คือการที่ อ่าอิหร่านรบกับทางด้านอิสราเอลแบบเต็มรูปแบบ แล้วจีนเข้ายึดครองไต้หวันนะฮะมันจะเกิดในมหาสงครามทั้ง ตั้งแต่เอเชียอ่ายุโรปนะครับยุโรปไปจนถึงเออ่าตะวันออกกลางแล้วก็มาจนถึงเอเชียแปซิฟิกอ่ะจุดนั้นเนี่ยมันก็คือเป็นมหาสงครามครั้งใหญ่ที่มันจะเกิดขึ้นแบบสมบูรณ์แบบอะครับแล้วก็จบจากตรงนั้นเนี่ยเราก็มาดูว่าโครงสร้างโลกใหม่ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปซึ่งต้องดูจากผู้ชนะนะครับ
ค่ะ อาจารย์เคยประมาณการเอาไว้นะคะ จากบริบทณก่อนหน้านั้นนะคะ ว่าสงครามที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงปีสองปีหลังจากนี้นะคะ ปีหกเก้า ปีเจ็ดสิบ หรือว่าเต็มที่เนี่ยก็คือปีเจ็ดหนึ่งนะคะ ไทม์ไลน์ในมุมของอาจารย์เนี่ยยังเป็นเหมือนเดิมไหมคะ ในบริบทโลกที่มีเหตุการณ์พัฒนาการมาจนถึงปัจจุบัน
ยังเหมือนเดิมครับอันนี้อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมันยังเป็นแค่ ทดสอบพละกำลังกันอยู่นะฮะแล้วเดี๋ยวต้องกลับไปแก้เกมแล้วเดี๋ยวเขาว่ากันใหม่นะครับ
ค่ะ คือไม่ใช่ว่าทั้งสองฝ่ายต่างรู้ว่าแต่ละฝ่ายต่างก็ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยต่างก็มีอาวุธหนัก มียุทโธปกรณ์หนักนะคะ แล้วก็ล่าถอยกันไปไม่รบกันนะคะ เหมือนกับที่เคยอาจจะมีทฤษฎีนะคะที่บอกว่าถ้ารู้ว่า รบแล้วจะแพ้ หรือว่าถ้ารู้ว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ย มีกำลังมาก ก็จะทำให้ไม่รบกัน ความตึงเครียดมันก็อาจจะเลี้ยงไปได้ ไม่สู้กัน สงครามจะไม่เกิดขึ้นถ้าทั้งสองฝ่ายประเมินกำลังกันแล้วว่าสู้กันไปก็มีแต่เจ็บ
มิติมันแตกต่างกันออกไปอะครับคุณกีตาร์มันมีมิติโครงสร้างของเศรษฐกิจที่ที่จะต้องขึ้นมาเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจโดยที่ ไม่พึ่งพาดอลลาร์แล้วก็เรื่องของมิติเทคโนโลยีว่าใครจะเป็นคนที่เป็นผู้นำในโลกของยุคควอนตัมเนี่ยเพราะฉะนั้นมันมันรอบนี้มันมันมีสามมิติอยู่ตรงนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นการการเกิดสามมิติเนี่ยโลกโลกไม่อยากถูกอเมริกาหรือถูกไซออนิสต์ที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยเพื่อที่จะ
ค่ะ
control อยากจะทำให้เศรษฐกิจที่ไหนพังก็ก็ก็สามารถปั่นให้เศรษฐกิจที่นั่นพังต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศเปลี่ยนแปลงผู้นำก็เข้าไปทำสงครามกับเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเอ่อโลกต้องการปลดแอกจากสิ่งเหล่านี้จากสิ่งที่ไซออนิสต์ทำผ่านสหรัฐอเมริกาผ่านอิสราเอลเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นการการที่จะปลดแอกรอบนี้มันก็คือต้องชนะในสามมิติไม่ว่าจะเป็นมิติเรื่องของสงครามโลกครั้งที่สามมิติเรื่องของเทคโนโลยีและมิติทางด้านเศรษฐกิจที่ผูกขาดโดยดอลลาร์ครับ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ